สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอ step ที่สามของการยกบ้านนะคะสำหรับ step นี้เนี่ยก็จะเป็น step สุดท้ายแล้วที่เราจะยกบ้านนะคะ เข้าสู่บริเวณฐานรากนะคะ ที่เป็นแผ่นพื้นสำเร็จรูปที่เราได้วางไว้แล้วนะคะ พร้อมทั้งวางระบบสุขาภิบาลไว้เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ โชว์ให้เห็นนะคะถึงความแข็งแรงของบ้านโครงสร้างเหล็กนะคะ ยกสาม step นะคะ แต่บ้านก็ยังสมบูรณ์อยู่นะคะ บ้านของเรานะคะเป็นบ้านขนาดสามคูณหกเมตร พร้อมห้องน้ำในตัวนะคะ โครงสร้างเป็นโครงสร้างกัลวาไนซ์ทั้งหลังนะคะ กุภายในและกุภายนอกนะคะ มีฝ้าฉาบเรียบมีไฟดาวไลท์ แอล อี ดี นะคะ บ้านน็อคดาวน์นะคะ บ้านที่ยกเคลื่อนย้ายนะคะ ติดตั้งและพร้อมอยู่ได้เลยนะคะ เดินระบบไฟระบบน้ำภายในตัวบ้านนะคะ เพียงแค่เราจ้ำไฟและน้ำภายนอกตัวบ้านนะคะ ก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะคะ สะดวกรวดเร็วนะคะ แล้วก็ดูแลง่าย วัสดุไม่ติดไม่ติดไฟปลวกไม่กินนะคะ วันนี้ฝากคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็จะหลังจากที่เราเสร็จสิ้น step นี้นะคะ ก็จะเป็นการติดตั้งบ้านแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ หลังจากที่เราติดตั้งในตำแหน่งที่เราวางไว้แล้วนะคะ เราก็จะตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ ติดตั้งสุขภัณฑ์อีกทีหนึ่งนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ นึกถึงบ้านโครงสร้างเหล็กนะคะ ฝากบริษัทพรหมลิขิตน็อคดาวน์พารวยด้วยนะคะ
ครับลงเรียบร้อยแล้วครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ เพจพรหมลิขิตน็อคดาวน์พารวยนะครับ ครับผม